สวัสดีค่ะ FC เรามาดูทองเอกกับทองกวาวเล่นกันนะคะ ส่วนหนูทอง สุกกินอิ่มนอนหลับแล้วค่ะ น้องกินอิ่มแล้วก็นอนง่ายมากค่ะบทจะนอน ทองกวาวน้องไม่ร้องแล้วนะคะ แม่ยังไม่ได้เอาน้องไปทำหมันนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องครบ6 เดือนก่อนเนาะ แม่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่ FC ท่านไหนพอรู้บอกแม่ได้นะคะ ว่ากรณีที่แมวที่เริ่มร้องติดสัตว์จะอายุประมาณเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอันนี้แม่ก็ไม่รู้ชัดเจนว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้ว น้องได้กี่เดือนแล้ว แต่ถ้าแม่อยู่กับเด็กๆแม่ก็จะคอยดู แต่ถ้าแม่ไม่อยู่แม่ก็จะเอาคนใดคนหนึ่ง ไปแยกออกไว้ค่ะ แม่ยังไม่อยากจะมีหลานเนาะ ตอนนี้แม่ก็ยังมือใหม่อยู่ยังเลี้ยงไม่ไหว เอาแค่6 คนก่อนนะลูกนะ ขอมีลูกแค่6ก่อน แม่ยังไม่อยากมีหลานมีเหลนนะลูกนะ หนูทองสร้อยทำอะไร มาแย่น้องมาแย่น้อง ทองกวาวแย่น้อง บ้านแม่กิ่งจากเมื่อก่อนโล่งไม่มีอะไรเลย ตอนนี้แม่ก็ยอมแล้วค่ะ ยอมให้บ้านมีแต่ของเล่นเด็กๆเต็มไปหมดเลย <coughs> ยอมเป็นทาสแมวแล้ว รักแล้วก็ต้องยอมทุกอย่าง อย่าแกล้งน้องลูก อย่าแกล้งน้อง ทองกวาวเล่นแรงอะลูก ฮะ เล่นแรงเล่นแรงเล่นมั่งทองสร้อยอยากเล่นมั่งเล่นกับพี่ทองเอกสิลูก เล่นกับพี่ทองเอกเลย ทองกวาวเขาจะเล่นของเขาคนเดียวเล่นกับตุ๊กตา อันนี้ FC เรามาดูธรรมชาติของเด็กๆกันนะคะ อันนี้แม่ไม่ได้พาเด็กๆเล่นให้เด็กๆเล่นกันเองนะคะ เด็กๆบ้านนี้ไม่ค่อยเหงาค่ะ ถ้ารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ซุกซนตามประสากันเนาะ อันนี้จะไว้ไล่เลี่ยกันหมดเลย ก็เลยเล่นกันได้หมดเลย ทองสุกตื่นได้เหรอลูก ฮะ เสียงพี่ๆเล่นหนูตื่นได้เหรอลูก อ๋อ ตื่นเลย ทองสุกตื่นเลย พี่ทองเอกเล่นแรงอะลูก เล่นแรงน้องตื่นเลย ขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตามแม่และเด็กๆ ที่รักและ คอยติดตามครอบครัวตระกูลทองของเรา ขอบคุณค่ะ